ขอโทษนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้เราทางเราสัญญาณมีปัญหาเพราะฝนตกคิดว่าเป็นมุมดีว่าฝนตกแล้วกัน
อาจารย์ อันนี้ ใช่ค่ะ ฝนตกค่ะโอเค
นะออกอากาศสดก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะจะมีอุปสรรคนิดหน่อยแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้พี่สวยคะขออนุญาตเข้ารายการเนาะ
ก็เมื่อกี้มีคนเดินผ่านกล้องไม่ใช่เหรอ
ต้องบอกงี้เลย อุ้ยแรงมากอาจารย์ชอบพูดเลยอาจารย์เป็นคนเห็นนะชอบพูดอย่างเงี้ย นะ
ค่ะวันนี้
อ่ะ วันนี้อาจารย์ก็เลยจะเอาวัตถุมงคล
เขาเรียกว่าเสริมดวงชะตาค่ะในปี64นี้
และเห็นอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวทิ้งท้ายรายการเนี่ยจะมีของมาประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะแนะนำเบาๆเนาะ อันนี้นะคะอย่างที่บอกเลยว่าใน12ปีนักษัตริย์นะคะอย่างที่ใครๆหลายๆคนก็คิดว่าเอ้ยเราควรเขาเรียกว่าพกหรือติดตัวหรือบูชาอะไรดี
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ามาเป็นแบบ guideline ให้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้คือเขาเรียกว่ามาช่วยเสริมดวงชะตานะคะอย่างแรกเลยเราเข้าปีเลยปีชวดแล้วกันเนาะ
อ่า ค่ะ
ปีชวดนะคะอย่างที่บอกทุกคนนะคะฟังอาจารย์ทางนี้นะคะทุกคนปีชวด ปีชวด
อ่ะค่ะปีชวด
<laughs> ที่นี่รู้
คนลุ้นๆอ่ะ
<laughs> ที่นี่ทุกคนลุ้นๆอะไรแปลกๆนะ
ปีชวดยังไงคะอาจารย์
ปีชวดนะคะอย่างที่บอกเลยว่าอาจจะต้องแบบว่ามีเขาเรียกว่ากวางทอง
อืม
หรือว่าเป็นรูปกวางหรือเป็นกวางที่เป็นองค์ก็ได้หรือว่าเป็นรูปปั้นก็ได้ที่เป็นทองเอามาตั้งหนึ่งที่โต๊ะทำงานหรือว่าที่แบบว่าเปิดมาแล้วเห็นชัดก็ได้ที่บ้านก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นพวงกุญแจก็ได้สำหรับคนที่ไปไหนมาไหนอะไรประมาณนี้
รูปปั้นนะเอามาตั้ง ค่ะ อ่าฮะ เอาห้อยปากกับกุญแจรถก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าจะช่วยเขาเรียกว่าเสริมเกี่ยวกับเรื่องดวงโชคลาภ
อืม
อันนี้แหละดีที่สุดเลยนะคะสำหรับกวางทองปีนี้
ค่ะอ่ะไปกันพี่ปีฉลู
สำหรับปีนี้นะคะปีวัวทองนะคะเขาเรียกว่าชงนิดนึง
ไม่นิดนึงฮะ
75% นะคะชงนิดนึง 75% คิดไว้ให้นิดนึงพอนะคะสำหรับปีนี้นะคะแนะนำว่าเป็นเต่า
อ่า เป็นเต่า
จะเป็นพวงกุญแจเต่าก็ได้หรือเป็นเต่ามังกรก็ได้นะคะหรือจะเป็นเต่าปกติก็ได้เต่าทองธรรมดาก็ได้ไม่ใช่เต่าทองบินได้นะเขาเรียกว่าเป็นเต่าทองที่เป็นแบบเป็นรูปเต่าแล้วเป็นทองจะได้แบบว่าอายุมั่นขวัญยืนอะไรประมาณนี้นะคะหรือจะเป็นเต่ามังกรที่แบบว่าเสริมเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและอำนาจวาสนาก็ได้นะคะ
เป็นรูปเต่าเป็นทอง อ่า อืม ค่ะไปกันที่ปีขานเลยค่ะ
สำหรับปีขานนะคะปีขานปีนี้แนะนำเลยว่าให้เป็นปลา
ปลาที่เป็นปลาทองปลาปั้นรูปปั้น
ปลาทอง ใช่ค่ะเป็นปลาทองปลารูปปั้นก็ได้หรือจะเป็นไม้หรือจะเป็นหยกหรือจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะแนะนำว่าให้เป็นไม้ดีกว่า
อืม
เข้าธาตุไม้จะดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
สำหรับปีต่อไปนะครับปีเถาะ ปีเถาะนี่คือปีกระต่ายนะคะปีกระต่ายแนะนำเลยง่ายๆง่ายมาก
อืม ง่ายมากเลยอ่ะ
โอ้เพราะว่าทุกคนก็ต้องบูชากันอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็สามารถพกเป็นพวงกุญแจได้
ใช่ค่ะคือปีเสียค่ะ
ง่ายมาก
ปีเสียรับรองหาง่ายมากเลยแนะนำว่าจะพกติดตัวก็ได้หรือจะเขาเรียกว่าเป็นรูปปั้นเป็นองค์ที่แบบอาบตั้งที่โต๊ะก็ได้นะคะ
ค่ะ
ต่อไป
ปีมะโรง
ปีมะโรงนะคะแนะนำเลยปีมะโรงปีนี้ก็ 50% นะคะชงเบาๆ 50% ก็แนะนำให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นไก่หยก
ไก่ ไก่จิกทองจิกจิกเงินจิกทอง
แนะนำว่าปีมะโรงให้เป็นไก่หยกดีกว่านะคะหรือว่าจะเป็นรูปปั้นไก่ก็ได้ไก่ทองนะไก่ทองนะคะจะดีที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ อืม มะเสง
ปีมะเสงนะคะเป็นปีงูเล็กปีงูเล็กปีนี้อย่างที่บอกเลยว่า ให้หาเทพเจ้าใส่สีเอียะดีกว่าหรือเป็นรูปก็ได้นะคะที่มาติดโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นแบบว่าบูชาที่บ้านก็ได้ที่เป็นองค์ก็ได้หรือว่าจะไปไหว้ขอพรก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบบเป็นรูปเป็นพวงกุญแจแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ่า อืม ง่ายขึ้นนะคะ
สุด
ปีมะเมีย
ปีมะเมียนะคะปีม้านะคะปีนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าก้อนทองค่ะพวงกุญแจก็ได้จะเป็นพวงกุญแจก็ได้หรือจะเป็นแบบก้อนแบบนี้ก็ได้นะคะตั้งแบบว่ารับชงรับโชค
ก็เป็นเคล็ดลับที่ดีเนาะ
ใช่ง่ายๆค่ะปรับฮวงจุ้ยเกี่ยวกับพื้นดวงในปีนี้ของพวกเรากันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ปีมะแม่
ปีมะแม่นะคะอย่างที่บอกเลยว่าเขาเรียกว่ากบคาบเหรียญ
อ๋อที่หนูเคยเห็นอยู่ที่เป็นกบตัวใหญ่แล้วก็คาบเหรียญมา
กบสามขานะกบสามขานะคาบเหรียญนะคะ
กบสามขายังไงอะสิยังไงงงสี่ขายังเดินลำบากเลย
<laughs> เขาเรียกว่ากบสามขานะคะจะเสริมปีนี้ต้องมีปีนี้ต้องมีเลยบอกว่าปีมะแม่ต้องมีเพราะว่า 100%
อืม
แม่ 100% นะคะต้องเขาเรียกว่า ต้องมีเขาเรียกว่ากบคาบเหรียญตั้งไว้หรือเป็นพวงกุญแจหรือแนะนำว่าให้ตั้งไว้ดีกว่า
อ่า อ๋อ
มามุมบ้านมุมบ้านอย่างนี้เบาๆนะคะต่อไปปีวอกค่ะปีลิงนะคะปีลิงนะคะแนะนำเลยเขาเรียกว่า
มุมบ้าน ค่ะ กิเรน
กิเลนตัวกิเลนนี่คือเป็นกิเลนทองอยู่แล้ว
อืม
นะคะแนะนำให้เป็นกิเลนทองจะช่วยเสริมให้ดีขึ้นหรือจะเป็นสีสีก็ได้นะคะแต่อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับรูปปั้นกิจภาพอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
ต่อไปนะคะเป็นปีละกา
ค่ะ
ปีละกาปีนี้เด่นที่สุดเลยเขาว่าต้องแบบเทพเจ้ากวนอู
เท่านั้น
อันแนะนำว่าเป็นแบบเป็นองค์นั่งก็ได้นะคะหรือเป็นองค์ยืนก็ได้นะคะแนะนำว่าคนบูชาก็ได้แต่แนะนำว่าให้ตั้งบูชาดีกว่าใช่นะคะไม่ให้แบบพกตัวสักเท่าไหร่นะคะต่อไปปีจอนะคะปีจอก็ง่ายๆค่ะ
อืม ตั้งดีบูชาดีกว่า ค่ะ
25% ทุกบ้านเกือบจะมีอยู่แล้ว6ลกซิ่วนะ
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยค่ะหรือจะเป็นรูปก็ได้นะคะหรือจะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวสมัยนี้เนาะเวลาจะบูชาเนาะเขาเรียกว่าเอาขึ้นจอโทรศัพท์ก็ได้แล้วค่ะ
อืม
ปีสุดท้ายนะคะปีกุล
ปีกุล
เรามาปีกุลกันเลยพูดง่ายๆก็คือทั่วบ้านต้องมีอยู่แล้วม้าทองนะคะตัวเดียวก็ได้2ตัวก็ได้หรือว่าจะเอาตามเคล็ดที่แบบวิ่งตามเป็นกลุ่มเป็นอะไรเป็นก้อนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้เลยนะคะ
แนะนำเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะในปีนี้เลยปี64นะคะปีฉลูปีวัวทองปีนี้นะคะ
ถ้ามีของเหล่านี้นะคะชีวิตคุณก็จะน่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับ ปีนักษัตริย์ต่างๆใน
เป็นแนวทางเนาะ
ใช่ค่ะเป็นแนวทาง
ปีนี้เป็นแนวทางละกันเนาะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำจริงก็ไม่ได้นะจ๊ะ
รับโชครับลาภ
ไม่ใช่ว่าจะพึ่งแต่ของขลังอย่างเดียว
ไม่ใช่ว่าจะพึ่งแบบอาจารย์บอกว่าต้องบูชานี้แล้วปังปุ๊บ
ลำบากเลย อะไร
ใช่ค่ะ
ก็นอนเลยจ้ะไม่ได้
ไม่ได้อันนี้คือลำบากอ่ะ
ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราให้อาจารย์เปิดไพ่สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์หน่อยละกัน
ได้นิดนึงนะคะเบาๆนะคะ
หนูเห็นเบาตลอด
<laughs> สำหรับคนวันอาทิตย์วันนี้เรามาเกี่ยวกับเรื่องความรักดีกว่าไหม
ได้
เอ้ยเรามาแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะวันนี้จับ7วันเกี่ยวกับความรักดีกว่าเมื่อกี้เราเสริมดวงเกี่ยวกับโชคลาภไปแล้ว
ความรัก เอาความรักบ้าง
วันนี้อาวามา7วันเกี่ยวกับความรักดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้าง
สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวรอฟังกันเลยค่ะ
มาตื่นเต้นกันเลยทีเดียว
เว้ยตื่นเต้นค่ะอาจารย์ขา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วก็สามารถเข้าไปกดไลค์กันได้ที่เพจอาจารย์
หมอเจมส์คลอง6นะคะดูไปด่าไปจ้า
สามารถล็อกคิวดูดวงได้เสริมดวงมูเตลูได้หมด
ได้ค่ะ ได้ค่ะแต่
นี่ไปลงมาแล้วนะ คุณผู้ชมค่ะ firm เลยนะคะกลางคืนนอนไม่ได้เลยวิ่งไม่หยุด
อะไรคะ
หนูที่บ้าน
<laughs>
คุณเล่นของวิ่งที่หน้าแบบแล้วก็ได้
ต้องเรียกหน่วยงานแล้วนะคะเพราะ
บอกเลยว่าของเราก็เป็นหลักแบบสูตรโบราณนิดนึงนะคะลงแบบ
เขมร พูดได้ ไหมครับพี่หญิงลี
นิดนึง <laughs> เรามาดูวันอาทิตย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักกันดีกว่านะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะของดวงของคนวันอาทิตย์ความรักในช่วงเวลานี้นะคะ คนวันอาทิตย์ขึ้น The Lover นะคะเห็นไหมวันนี้โจหัวเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะแต่อย่างที่บอกว่าความรัก 80% อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแต่อย่างที่บอกว่าอย่าเชื่อมั่นอย่ามั่นใจอะไรมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักในตอนนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีอยู่แล้วนะคะอย่าคิดว่าอุ้ยบางคนแบบมันเชิดอย่างนี้นะผลสุดท้ายระวังหลุดนะคะแต่แนะนำว่า
ระวังตุ๊บ
ระวังตุ๊บแนะนำง่ายๆค่ะเมื่อมันดีอยู่แล้วนะคะอย่าวีนนะอย่าวีนอย่าเวียง
อย่าวินนะพี่หญิงลี
ใช่นะคะจะดีที่สุดนะคะในช่วงเวลานี้ของคนวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
มาสำหรับคนวันจันทร์นะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะค่ะ
ยังไงล่ะยังไงล่ะพี่หญิงลี
พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะวันจันทร์ค่ะวันจันทร์พิมพ์ขึ้นมาใครวันจันทร์คะพิมพ์ขึ้นมาหน่อย โอ้พิมพ์มาเต็มเลยค่ะ
<laughs> ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
จอ
งงมาก งงมากอันนี้หมอดูหรือตลกเขาเรียกงงมาแล้ว
พร้อมนะคะสำหรับคนวันจันทร์เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะนิ่งๆนะคะ 60% นะคะเขาเรียกว่า คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะในคนวันจันทร์นะคะชีวิตก็จะนิ่งๆนะคะไปเรื่อยๆนะคะไม่ขึ้นไม่ลงสักเท่าไหร่นะคะแต่อย่างที่บอกว่าคนที่ไม่มีนะคะก็จะเจอคนที่จะเดินเข้ามาเขาเรียกว่าอาจจะเดินเข้ามาใน2กรณี ในระหว่าง
ที่มืดหรือที่สว่างคะ
น่าจะเป็นที่มืด
<laughs> แนะนำง่ายๆเลยว่าในช่วงเวลานี้นะคะ 60% จะได้เจอคนใหม่เข้ามานะคะ แล้วพร้อมกับคนเก่าที่ยังไม่หลุดพ้นด้วยนะคะ
อะไรนะคะคุณปิ๊งหาตรงเหรอคะ
แรงมาก
สำหรับคนวันอังคารค่ะสำหรับคนอังคารนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ความรักของคนวันอังคารนี้สำหรับคนวันอังคารนะคะ คิดว่าอุ้ยกูปัวมากอีดอก <laughs> อุ้ยพูดได้ไหม <laughs> อาจารย์เห็นยังไงก็เห็นอย่างนั้นพูดอย่างนั้นนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะชีวิตความรักอีกยาวไกลนะคะ ให้ระวังไว้นิดนึง ความรักจะต้องอดทนต้องฝ่าอุปสรรคนะคะ เพราะหนึ่งคือเราเป็นคนแข็ง คนวันอังคารแข็ง แต่ว่าความจริงก็คือถ้าเจอความรักก็คืออ่อนตามไปหมดทุกอย่างนะคะแต่ยังบอกง่ายๆเลยว่าโอกาสที่เกิดได้ก็คือต่างชาติ
อืม อ
อาจจะไปพบรักืกับต่างชาตินะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะคะ
ม
หรือว่าคนที่มีอยู่แล้วก็อาจจะเจอความรักที่ไปได้ไกลและไปได้ยาว แต่ว่าอย่าแข็งมากเกินไปนะคะ ต้องอ่อนบ้างนะคะ
ค่ะ
สำหรับคนวันพุธ อันนี้ขอรวมเป็นพุธ2พุธเลยเนาะ
ได้เลยค่ะพุธกลางวันกับพุธกลางคืน
ได้เลยนะคะสำหรับความรักของคนวันพุธนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ เป็นคนที่เอาแต่ใจค่ะแน่ๆนอนๆไม่ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าใจมันว้าวุ่นเขาเรียกว่า เลือกไม่ถูกนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีความรักนะคะ ก็จะเลือกไม่ถูกว่าจะคิดไปสิ่งไหนนะคะ แต่สำหรับคนที่มีความรักแล้วนะคะ ส่วนมากคนวันพุธจะมุ่งมั่นไปกับงานมากกว่านะคะ เห็นงานเด่นชัดความรักก็ลองมา
ไม่ค่อยเอาเรื่องผู้
ประมาณนี้นะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ
ค่ะ อ่ะไป พฤหัสบด
สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ
ี
เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะคนวันพฤหัสนี่สำเร็จเรื่องความรักนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าแนะนำว่าความรักต้องทำบุญนะคะ เสริมบุญกันนิดนึงนะคะ ความรักจะได้เขาเรียกว่าเปิดทางไปได้ดีขึ้น แต่ถ้าใครยังไม่มีนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนี้ แนะนำเลยนะคะ ให้เข้าวัดทำบุญนะคะเขาเรียกว่าเปิดให้เจ้ากรรมนายเวรเปิดให้ความรักเข้ามาหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มีความรักอยู่แล้ว
อืม
ถือว่าความรักนี่ของคุณดีมากในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับคนวัน
ค่ะ
พฤหัสนะคะ ต่อไปค่ะวันศุกร์ค่ะ ไหนใครเกิดวันศุกร์คะพิมพ์วันศุกร์ขึ้นมาหน่อยค่ะ อุ้ยพิมพ์มารัวเลย
แซงกันขึ้นไม่หยุดเลยงงกันหมด
แซงกันเลยนะคะ วันอังคารไปแล้วค่ะ อันนี้ของวันศุกร์ <laughs> สำหรับนะคะของคนวันศุกร์นะคะ 60% นะคะคนวันศุกร์นะมีเขาเรียกว่ามีความเจ้าเล่ห์ มีความเจ้าเล่ห์เพทุบายนิดนึงกับเรื่องความรักนะคะ
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าเป็นคนปรับเปลี่ยนพื้นดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักได้ดีนะคะ แล้วก็ซิกแซกได้ง่ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะสำหรับคนวันศุกร์เนาะแต่อย่างที่บอกว่า
อืม
คนที่ยังไม่มีแฟนนะคะ ช่วงนี้จะเหนื่อยนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องดวงวันศุกร์เพราะว่าแบบ มันมีความหลังครั้งเก่าเนาะก็เลยทำให้แบบว่าปัญหาในชีวิตยังไม่เปิดสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ
อืม ค่ะ วันสุดท้ายค่ะวันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์นะคะ วันสุดท้ายนะคะ วันเสาร์นะคะขึ้นเดอะซันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ คนวันเสาร์นะคะ อ่ะช่วงนี้นะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ อาจจะเจอเขาเรียกว่าความเข้าใจกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ และสิ่งที่ดีเกิดขึ้นก็ได้สำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็เขาเรียกว่า จะดีขึ้นไปเลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีนะจะมีคนเดินเข้ามาหานะคะ แต่อย่างที่บอกว่าก็จะตัดอะไรที่ยากอยู่ ตัดไม่หมดเขาเรียกคนวันเสาร์อะ
ตัดไม่ตาย
ตัดไม่ตายนะคะ
ขายไม่ขาด
เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นตลอดไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพื้นดวงนะคะ
แต่สำหรับวันนี้ค่ะเรารับสายโฟนอิน3สายเท่านั้นนะคะกับรายการของเราวันนี้นะคะโทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์
ได้แล้ว
0927244488 นะ โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0927244488 นะคะสามารถโทรเข้าพูดคุยกับเรานะตอนนี้กับอาจารย์เจมส์ค่ะมาถามเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบนะคะหรือว่าถ้าอยากดูจัดหนักจัดเต็มก็สามารถโทรกันเข้าไปนัดคิวอาจารย์หรือว่า อ่านกันที่แฟนเพจนะคะของอาจารย์เนี่ย อาจารย์เจมส์คลอง6ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดูไปด่าไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
จากไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพพูดดังนิดนึงได้ไหมคะที่บ้าน สัญญาณชัดใช่ไหมคะ
สัญญาณชัดค่ะฝนตกนิดหน่อย
ฝนตกด้วยนะคะระวังฟ้าผ่านะคะ
ค่ะ
เริ่มค่ะ
อยากถามเรื่องอะไรคะถามได้เลยค่ะ
เรื่องความรักค่ะ
ไอ้ยะ เรื่องความรักในช่วงเวลานี้นะคะ เขาเรียกว่า อ่ะ ดูก่อน ความรักในช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่เปิดมาคือควีนนะคะ แสดงว่าอันนี้คบใครอยู่ไหม
ใช่ค่ะ
คนที่คบอยู่นะคะ ก็เขาเรียกว่าในสถานะตอนนี้เหมือนเขาโตนะ แต่ความจริงเขาก็ยังเขาเรียกว่ายังเด็กอยู่อะยังความคิดความอ่านยังไม่แบบไปถึงที่สุดอะไรเงี้ย ยังไม่ได้แบบ เดินก้าวไปพร้อมกับเราในช่วงทำงานอะไรประมาณนี้อะค่ะ นะคะ 60% อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ 40% ควรปล่อยวางบ้างค่ะ และคุณจะดีขึ้นนะคะ อย่าคิดติด เขาเรียกว่าอย่าติดซะทุกอย่างค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเดินไปพร้อมกันนะคะ เออ เธอต้องเข้าใจเขาอะ ถ้าเธอชอบเขาแล้วอะ เข้าใจไหม
ชอบคำว่าเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอเคนะคะมีเรื่องอะไรไหมคะ
เออ ฮัลโหล
การงานค่ะการงาน
อ่ะเรื่องการงานนะคะ
การงาน ขอเรื่องก็200ได้ไหมคะ
เรื่องการงานตอนนี้กำลังลังเลอยู่นะคะ เรื่องการเปลี่ยนหรือการปรับนะคะ แล้วก็ให้ระวังเพื่อนร่วมงานเอาไว้ด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ตอนนี้จะเลือกงานที่ไหนคะ หรือว่าจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า
ไม่คิดกำลังคิดอยู่ค่ะ
ถ้าในช่วงเวลานี้อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะให้อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะแต่แค่ให้ระวังแบบคนรอบข้างเอาไว้มีอะไรอย่าพูดไปเยอะค่ะพูดเอาที่พอดีพอนะคะเพราะบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้นะคะให้ระวังข้อนี้และทุกอย่างคุณจะอยู่ได้สบายเลยค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
อีก2ท่านสุดท้ายค่ะกับรายการของเราวันนี้นะคะกับทีวีพูดูดวงสามารถโทรกันเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0927244488 นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะดูหลังไมค์แบบจัดหนักจัดเต็มมากร้อยหลายหลายร้อยคำถามก็เข้าไปที่แฟนเพจอาจารย์เจมส์นะคะอาจารย์เจมส์คลอง6
ดูไปด่าไปค่ะ
ชอบคำว่าดูไปดับไปจังเลยอ่ะ
อะไรเมื่อกี้ก็หลุดไปแล้วหนึ่งรอบ
มันต้องด่าแรงกว่านี้อาจารย์
เมื่อกี้ก็หลุดไปแล้วหนึ่งรอบ <coughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากไหนคะ
อ่าจากกรุงเทพค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อก้อยค่ะ
เสียงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เจ็บคอนิดหน่อยค่ะ
อ๋อเหมือนเขาเป็นหวัดนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเชิญถามเรื่องนี้ถามได้เลยค่ะ
อยากถามเรื่องการเงินนะคะช่วงนี้
การเงินช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ดีเลยค่ะ การเงินไม่ดีเลยนะคะยังต้องแบบให้คนช่วยอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินต้องปรับเปลี่ยนการหมุนเวียนเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้ดีกว่านี้นะคะเรื่องใช้จ่ายหรือว่าการเขาเรียกว่าการจัดระเบียบในการจ่ายเงินน่ะค่ะอือฮึ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะแต่ว่าต้องอดทนนะผ่านเดือน4ไปแล้วการเงินจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะคะ
ประมาณเมษา
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่ะไป
ไป
อีกเรื่องหนึ่งไหมคะ
ความรักความรักค่ะความรัก
ความรักเหรอคะ
ให้ดิฉันดูให้เลยไหมคะ ถ้าฟังจากเสียงแล้วก็น่าจะกลับมาคบคืนดีกันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ความรักนะคะอย่างที่บอกว่าเกิดการสับสนเกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลาหนึ่งนะคะแต่อย่างที่บอกว่าขึ้นหนึ่งกระทาแสดงว่าอีกใจหนึ่งยังตัดไม่ได้ก็เลยหวนกลับมาคุยกันเหมือนเดิมแต่ว่าความที่เหมือนเดิมของคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมอย่างที่คิดนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อย่าวีนตะ
อย่าวีนตามพี่หญิงลี
เออ
กลับมาไม่ได้เพราะความรักหรอกว่าความคัน ขออนุญาตวางเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งสายสุดท้ายสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคนโทรมาดิฉันจะดูเอง สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
จากไหนคะ
จากกรุงเทพค่ะ
เสียงล้านลามากเลยอะค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบลค่ะ
น้องเบล น้องเบล
อยากรู้เรื่องอะไรจ้าน้องเบล
น้องเบลด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้อยากรู้เรื่องเอาการงานก่อนดีกว่าค่ะ
เรื่องการงานนะคะ การงานทำไมคะ
ค่ะ
ลึกลงนิดนึงลูก
อ่าตอนนี้แบบว่าฝึกงานจะจบแล้วค่ะก็ไม่รู้ว่าแบบที่ทำอยู่แบบโอเคไหมหรือว่าแบบควรแบบ
ที่ทำ
ไปทางอื่น
อ่ะ เอออ่ะนะคะ อย่างที่บอกนะคะ งานอย่างที่บอกอีกแล้ว <laughs> งานที่ทำอยู่
ค่ะ
ณตอนนี้ถามว่าดีไหมมันเป็นวัฏจักรสิ่งที่ดีนะคะ 50% อยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่เราชอบ แต่เราชอบแค่ครึ่งเดียว เราไม่ได้ชอบ 100% นะคะ แนะนำว่าให้ดูอีกที่หนึ่งเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะแล้วควรจะเป็นสายเดิมไหมคะหรือว่าแบบ เป็นสายอื่นไปเลย
แนะนำให้เป็นสายเดิมนะคะ สายเดิมดีกว่าถ้า
สายเดิมนี่คือสายดำหรือสายขาวคะ
<laughs>
<laughs>
แนะนำให้เป็นสายเดิมนะคะ ถ้าเป็นสายอื่นก็อาจจะไม่
ค่ะ
เข้าเขาเรียกว่าเข้ากับเราสักเท่าไหร่นะคะ
เข้ากับเรา ความรักเลยไหมคะ
ได้ค่ะความรัก
ว่าน่าจะรออยู่
เรื่องความรักนะคะ
ค่ะ
The Sun ขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักอ่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ความรักมีคู่ครองอยู่แล้วไหมคะ หรือคบคุยกับใครอยู่ไหม
มีคนคุยอยู่
ตอนนี้แค่คุยไปได้แค่ 50 นะคะ 50% นะคะ แต่ยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ปักหลักสัก 100% เพราะว่าเรายังรู้สึกกลัวอยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้แบบปล่อยไปที่สุด
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ตอนนี้เขายื่นโอกาสให้เธอด้วยนะ ผู้ชายอะ
อืม
เคยฟังเพลงของคุณลำไยไหมคะ แค่คนคุยอะค่ะไปฟังเอานะคะ
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้น
ไปหาฟังดูนะคะ
ลองดูนะคะ ลองคุยไปเรื่อยๆก่อน
เอาละค่ะ
แนะนำแบบนี้
ขอบคุณนะคะวันนี้สำหรับสายโฟนอินทุกสายนะคะที่โทรเข้ามาร่วมพูดคุยกับทางเรานะคะทีวีพูดูดวงแต่สามารถถ้าอยากจะดูจัดหนักจัดเต็มครั้งละเท่าไหร่คะอาจารย์
ค่ะ วันนี้เราจัดโปรพิเศษนะคะ
ไม่ต้องจัดโปรหรอกเพราะว่าจากเดิมมันก็ถูกอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ 399 บาท
งงมากงงมาก จะลดอะไรอีก
399 บาทค่ะ
สามารถดูได้ทางออนไลน์
ใช่ค่ะ
นะทักก็เข้าไปได้เลยตอบทุกแชทอาจารย์บอกว่าตอบช้าหน่อยเดี๋ยวมีคนตอบให้
ใช่ค่ะ
นะแต่ก็ดูตรงผ่านอาจารย์นี่แหละแต่ถ้าอยากจะไปหาอาจารย์ที่ตำหนัก
ใช่ค่ะ ต้องนัดก่อนล่วงหน้านะคะ 3-4 วันนะคะ
โอ้คิวยาวจริงๆถ้าไปที่นู่นท
ตอนนี้คิวยาวไปน่าจะวันอาทิตย์หน้าว่ะ
ำอะไรได้บ้างครับไปที่นู่นก็คือดูดวงนี่แหละ
ดูดวงค่ะ อาจจะมีแบบว่าพิธีเสริมดวงอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ
นี่ทำดวงนิดๆหน่อยๆใช่ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะก่อนที่จะจากกันวันนี้ค่ะวันนี้อาจารย์เจมมีสิ่งดีๆมาฝาก
หน้าทองเป็นเรื่องปกตินะคะ ใช่ค่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเสริมดวงยังไง แล้วก็อุ๊ยพกติดตัวอะไรที่มันแบบได้ง่ายหรือยากยังไงไม่สำคัญนะคะ วันนี้เลยเรามีนี่ค่ะ
ปังแสนปังมาฝาก
ปังแสนปังมาฝากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่ เป็นออนไลน์คุยธุรกิจหรือค้าขายอะไรนะคะแนะนำนี่เลยค่ะยันนะคะเป็นเทพจำแรงนะคะยันเทพจำแรงค่ะ
ราคาแค่199 บาท
ใช่ค่ะ
สามารถทักกันไปทักกันได้หลังไมค์กับอาจารย์เจมส์แต่ไม่ต้องทักมาที่ทางเพจทีวีพูนะคะทักกันเข้าไปได้ที่เพจ
ใช่ค่ะ หมอเจมส์คลอง6ดูไปด่าไปค่ะ
ย้ำอีกรอบค่ะหมอดูเจมส์
หมอเจ มส์คลอง 6
หมอเจมส์คลอง6
ดูไปด่าไปค่ะนะคะเอาอย่างนี้นะคะทุกคนเราก็พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาบอกเลขเบาๆนะคะแต่ว่าในช่วงเวลานี้นะคะเรายังตัดไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังไกลอยู่แต่ก็ยังที่บอกนะคะสิ่งที่เห็นสิ่งที่มีนะคะเปิดดูก่อนนะคะเปิดดูก่อนด้วยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตัด
อาจารย์เปิดแต่นี่รอจด
เพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดนะคะสิ่งที่เห็นที่สุดคือณตอนนี้
จริงๆไม่ต้องจดมั้งคะเพราะคุณติ๊กได้ส่วนตัวตลอด
นะคะอย่างที่บอกเลยว่าเลขที่น่าจะมาที่สุดคือ4ใช่แล้วก็8ค่ะ
4 กับ 8
ใช่ค่ะ ที่เห็นชัดนะคะ48นะคะตอนนี้นะตอนนี้นะคะ
อย่าเพิ่งเอาไปประกบคู่กันนะ
อย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ
เดี๋ยวรอแนวทางวันที่
บอกเส้นทาง
15อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะส่งแนวทางให้วันที่15อีกทีหนึ่งนะคะ
เอางวดที่แล้วที่ช้านิดนึงเพราะว่าอาจารย์คิดว่ากุมภามี30 วัน
รู้ป่ะคุณผู้ชมค่ะเราไปทวงอาจารย์เลยยันที่เลยว่าอาจารย์พรุ่งนี้หวยออกบ้ามี30วันอาจารย์คะเดือนนี้มี28อาจารย์นั่งทำตอนนั้นนะตอนนั้นเราเข้าด้วยตอนนั้นคิดว่าเอ้ยมันจะเร่งด่วนแล้วมันจะเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ทวง เราคำนวณจากสถิติด้วยนะคะแล้วก็คำนวณจากเลขที่เขาเรียกว่าเหมือนเอามันมาเองอะค่ะประมาณนี้
เข้า นะ
มันคือแนวทางนะคะ
ก็ฝากมาด้วยนะคะ มันคือแนวทาง
มันคือแนวทางมันคือแนวทางนะคะทุกคนสิ่งที่บอกคือแนวทางนะคะผิดถูกไม่ว่ากันนะคะแต่อย่าลืม
แต่ตอนนี้ อาจารย์ดังเรื่องหวยมากเลยนะในวงนักข่าวอ่ะเขาซื้อกันหมดนะครับ เกม พี่เกมช่อง Lady Society ก็ซื้อตามเพราะเขารู้จักอาจารย์จากเมลีแล้วก็แบบเหมือนก็คุยกันในวงนักข่าวตอนเนี้ยคือเตรียมตัวโดนแปะทองแล้วขูดหวยแล้วนะ
เอาเหรออุ้ย ผูกภาพ
แบบผูกผ้า แต่ก่อนอื่นนะคะที่จะจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะยันจำแรงนะคะสามารถสั่งได้199 บาทนะคะกับทางอาจารย์เจมส์เลยนะคะไม่ได้มาขายของแต่พบแล้วดีพบแล้วรวยพบแล้วเฮงพบแล้วปัง
ค่ะ ค่ะ
ฝากกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ